วันที่ 26 กันยายน 2564 สมบูรณ์เลิศคล้ายบกพร่อง แต่บทบาทนั้นมิเสื่อมสูญ ท่านเหลาจื่ออธิบายถึงความสมบูรณ์เลิศจากฐานของกระแสหลัก แต่ความบกพร่องคือเงื่อนไขของความสมบูรณ์เลิศ เมื่อกล่าวถึงการประสานตัวกันของหยินและหยางจากพื้นฐาน จึงจะหลีกเลี่ยงสภาวะที่ไม่เจริญเติบโต เพราะหยินและหยางไม่สมดุลได้ จากนั้นจึงก่อเกิดบทบาทนั้นมิเสื่อมสูญ คือมีบทบาทที่เกิดขึ้นตลอด ไม่มีวันสิ้นสุด การที่บทบาทของบกพร่องไม่มีวันหมดสิ้น เพราะระเบียบของจักรวาลมีความบกพร่องอยู่ การเติมเต็มความบกพร่องบนเส้นทางฝึกปฏิบัติของชีวิต คือช่วงเวลาปัจจุบันที่สมบูรณ์แบบตลอดกาล เป็นสภาวะใหม่และสร้างสรรค์ของชีวิต และเป็นการเกิดใหม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด อรุณสวัสดิ์ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 44 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งพลัง หากมีจักรวาลทัศน์ โลกทัศน์ และชีวทัศน์ผิดเพี้ยนไป ถ้าเช่นนั้นชีวิตย่อมขาดเต๋าและเดินทางผิด ขอมอบคติธรรมจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 44 รู้จักพอไม่อัปยศ 1. ชื่อเสียงกับร่างกายอะไรใกล้ตัว ร่างกายกับทรัพย์สินอะไรสำคัญ สูญเสียชีวิตกับลาภยศอะไรให้โทษ ทั้งสามคำถามนี้บอกเราว่า หากโลภมากในทรัพย์สมบัติ จะตายด้วยทรัพย์สมบัติ หากโลภมากในด้านอาหารการกิน จะตายเพราะอาหารการกิน หากโลภมากในกามารมณ์ จะตายเพราะกามารมณ์ คำว่าโลภจะเป็นเหตุให้ประเทศล่มสลาย บ้านแตกสาแหลกขาดได้ ทำให้คนที่เห็นยังดีๆอยู่ ต้องจากไปก่อนเวลาอันควร ดังนั้นคำว่าโลภมิใช่เรื่องเล็กๆ 2. ชั่วชีวิตคนเรา 100 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต้องเข้าใจชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น และอะไรคือความทะยานอยาก นี่จะเป็นความช่วยเหลือพื้นฐานที่สุดต่อชีวิตเรา ทรัพย์สินเงินทองมากมายในชีวิต ล้วนเป็นเพียงเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มีเพียงการแบกรับด้วยความรักจึงจะได้รับการอำนวยพรจากสังคมและฟ้าดินได้ 3. ในจิตสำนึกของมนุษย์ ความเห็นแก่ตัวคือต้นตอของมลภาวะที่เป็นภัยร้ายแรงที่สุด สิ่งเหล่านี้มาจากความยโสโอหังของมนุษย์ และเป็นการรับรู้ที่ผิดต่อธรรมชาติ และธาตุแท้ของชีวิต หากมีจักรวาลทัศน์ โลกทัศน์ และชีวทัศน์ผิดเพี้ยนไป ถ้าเช่นนั้น ชีวิตย่อมขาดเต๋าและเดินทางผิด 4. การที่มนุษย์มีจิตใต้สำนึกที่ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงผลประโยชน์มากกว่าชีวิตนั้น มีสาเหตุเพราะมีร่างกาย มนุษย์จึงคิดหาวิธีแสวงหาผลประโยชน์มาหล่อเลี้ยงร่างกาย ดังนั้น อันที่จริงความทะยานอยากในชื่อเสียงและผลประโยชน์ที่ชอบธรรม คือสิ่งจำเป็นต่อความอยู่รอดของมนุษย์ จำเป็นต้องได้รับการเติมเต็ม หากมนุษย์งดความทะยานอยากโดยสิ้นเชิง จะไม่อาจอยู่รอดได้ แต่หากมั่วโลกีเต็มที่ จะเดินสู่ความหายนะ ระดับที่เหมาะสมคือความคิดเชิงวิพาท ซึ่งสำคัญที่สุดที่ท่านเหลาจื่อกล่าวในบทนี้ 5. เงินทองและอำนาจมิใช่ที่พึ่งพิงของดวงวิญญาณ เพื่อให้ได้ครอบครองทั่วหล้า แต่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตของตน เช่นนี้จะมีผลดีอะไรเล่า ชีวิตประเมินค่ามิได้ ความผิดพลาดมากที่สุดของชีวิตคนเราคือ การใช้สุขภาพไปแลกกับวัตถุนอกกาย โศกนาฏกรรมใหญ่ที่สุดในชีวิตคือ การเสียชีวิตก่อนวัยอันควร อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 26 กันยายน 2564 เผยแพร่วันที่ 1331